สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเนาะ
พ่อใหญ่พามฮักกะเชนอยู่ในส่องสาวซุยได้พี่น้องนี่เว้นตะเฮงแล้ว แต่งตัวสลออ้าวพามเจอพาม <laughs> พามเถาก็พามหนุ่ม พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ
มึงเอาไปเลยไผ่เอาไผ่หลังมันเอาให้มันเอา
เอ อเขาเจ้ามาคั่วงัวอยู่นี่
ไผ่หลัง มึงเอาไปไผ่หากองเอาให้มันแน่
อยู่ในห่มให้ค่ะนี่แหละ แต่บ่แม่นงัวซาซุยได้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาคั่วอยู่ในห่มซื่อๆ เขาเจ้ามาคั่วแล้วเขาเจ้าก็แบ่งพูดขาย
เราคุณยำเลยไปแม่จัดการแม่ ผมก็เจ้าต้องเสียนะ
เออทางนี้กำลังไล่เอาพี่อ่ะบ่
เออพี่มัน
อืม เบิ่ง โป๊บเสียก่อนหายันเลือดฟง กำลังคั่ว <laughs>
สิ
มาเอาสิเห็นบ่ ลูกไส้ แม่ตาพี่น้อง
เออมา
จับนะครับ จับปูน้ำได้ละ ก็จะสิแบ่งพูดพี่น้องเอ้ยพูดละพัน ก็จะมาขาในกา คุณภาพเหมือนกับเจ้าเป็นไหสางกินอยู่กับบ่จักแหละ
สวัสดีปะลุง
งามงาม
สวัสดีปะลุง
อืม
ทำนี่ก็พอนะ
ปาดพี่น้องเนื้องามมาดิโอ้ยสวยอยู่
หัวพี่ไปเนาะ
อืม
ตาเลยตามมันก็
มาโคที่ปลา
โอ้ยเรียบร้อย <laughs>
เออจ้าสั่งมา
กำลังปันพูด โอ้ย หาสิตายซะแหละ
บ่ได้เหยียบมันเหยียบมันเช็ด
บ่
บ่ได้ยังลูก
วาง
กำลังแบ่งพูดตอนนี้
เว้ย เราแน่ เราแน่
นี่
มันก็ซื้อที่ห้างเขาขายอยู่
ตรงกลางอ่ะนะ ว่ามึงเอ้ย
เขาบริพิษห้างแต่ว่า
รัดนะบ่เตี้ย รัดมันครบครบนะ
ฮะ โอ้ยเอาผู้สาวคอจุกลวดนี่แหละ
พอเท่าตาเป็นกำลังแบ่งพูด
หมดมีที่ไป 2,000 น่ะ บอก
บ่มีแต่2,000ครับ
โอ้เศร้าบาทนะ ไปวันนี่ไปซุ่มเขาว่าคนบ้านไหนเนี่ยวันโมงวันโมแม่นเขาอ่ะ
แหมนี่นะเบิ่งที่แหละ เอาปลาแล้วนะผักแล้วนะเฮ้ยปลาเลือว่าอยู่ที่ นี่ไปนับเยอะเด้อเขาสีเอามาใหม่เด้อ เฮ้ยอุ้ย
เนื้องัวลาดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นงัวพันธุ์นะพี่น้องงัวธรรมชาติบ้านเฮา
นี่นะ
งัวธรรมชาติกินหญ้าพี่น้องบ่แม่นกินหัวอาหารใด บ่อยากพาเฮาก็กิน
มาแล้วก็ง่ายเพี่ย ถุงยางกันดิหมอ
ผู้ใดมาแล้วพี่น้อง
ถุงหน่อยดิ
แม่น้องเทน รถเขาเจ้ามาซื้อพูดสิพูดหยังก็ อ้าวเวียดก็มาพ่อเวียด
ถุงหน่อยแบ่งได้ก็ว่าเอามาเบ่ได้
เกลียดเรา จะไปก่อนนะจะก่อน
อืม
ถุงหน่อยแม่มีแม่ถุงหน่อย
พี่น้องเอ้ยลบไปทางเฮือนก่อนได้ยินว่าเจ๊เก่าเรามา เอา
เอาสบายดีพี่น้อง
เอามายังอะน่ะ
เอาหวานมาให้
เอาหวานมาให้โอ้พี่น้อง
เอาให้ยายเงิงกับข้าวซุย
เจ๊เกาเหลาเพิ่นเอาหวานบัวลอยหมักกระโพดมาให้พี่น้อง
สบายดีปลาลุงนะพ่อไอ้ซุยดูสบายดีปลาลุงดู
สบายดีไหมลูก
สบายดี
สบายดีป่ะลูก
เอ
เออโอ
ลูกสาวเฮา
อลูก้สาว
ย
ผูกกับน้องอีด้วย
เป็นตาสั่งไง
ยืนผูกกัน
อีน้อยมายืนคู่กันลูก
ยืน
เขาเงียนห้องเดียวก็ได้พี่น้อง
นี่ได้
เขาเงียนนำกัน
เอ
แต่จับมือวะหมองานก็ไปดาวแน่
อ ไปดาวก็ไปโรงเรียนฮากะมานี่บ่
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไป
เออมีแต่น้องอีบ่ได้ไปเพิ่นบ่สบายแล้วบ่ให้ไปน้องดาวสิไปคู่มื้อยกเว้นเช้ากับถิด
ลงทำบุญ
ขอบใจเด้อเจ้พี่น้องเอ้ยค่ะมาเบิ่งกันอย่าลืมกดติดตามช่องเจ๊กะเล่าให้เด้อพี่น้องเพิ่นเอาหวานมาให้เลย
โดยโดยโดย
เพิ่นว่าคันเพิ่นผ่านแล้วสิเพิ่นสิเลี้ยงหมูกระทะสุดใหญ่พุ่นนะคันคนติดตามฮอดพันคนนะ
เอออย่าลืมเด้อ
<laughs>
สงกรานต์เนาะอย่างน้อยก็อย่างซ่ากับสงกรานต์เนาะสิได้เลี้ยงเนาะ
เออ แต่น่ะ
สิได้เลี้ยงกัน
อ้าวขอให้ผ่านละลายเด้อพี่น้อง
น้องดาว
เพื่อได้กินหมูกระทะ
แม่น
เมียวอยากกินหวาน
ของสุดเดียว
อยากกินก็กินลูก
อยากกินหวาน อยากกินหวานกับแกกินไปพี่น้องบ้านนี้ก็สิลงไปเบิ่งพูดซีนเฮาต่อเนาะเพิ่นแบ่งแล้วเด้อปะจ๊ะ
เอาสวยมาก
นี่พี่น้องพูดซีนพูดละพัน นี่โตมโหฬาร
เอาหนึ่งกินแล้วเอาพูดใส่กุ้งเอาไปไหนกินมาไป
เขาเห็นเราเขาบอกเขาจะพูดได้
เดี๋ยวเพี้ยนั่งเลือด
ยางมานี่คุยไปแม่ยางมาแม่
พี่น้อง เจ้ากระจองไม่โลดถ้าสิขึ้นป้ามาให้ดอก
ไปแล้ว
ยากเลย
เด้ทงยางในตีนจะได้
ทุกอย่างนี่เรียบร้อย
ตัวนี้ถ้าทุบได้มีก็มีแต่หนังแท้
พูดละพัน
โตก็ว่าโตฮะ
แล้วก็จืด
ใส่เรียกไปเลยเลย
กองเก่าน่ะทิ่มแล้วทิ่มอีกทิ่มลงไปนะ
เอาซ้อมเฮ้ยเขาซ้อมหมดแรกกับทีมบ่อยเนี่ย
นี่มาเรียก
บางแค่นี้ชอบไม่ใจแล้ว
เจ๊ทั้งเจ้าอยากรีบเขาเจ้าวะ
นี่
เออ
บอ
ป้าไม่เฮา
อุปนอใส่ร้ายเลยว่าทั้งเบิ่งคอนี่
เดือใส่ได้รีบก็ดี
มันจะบ่ร้ายโพดบ่เลย
พอเขาบริกองพูนถึงได้เขาแบบอันนี้ลงดิ
เขาจีลงอย่างให้มึงเอาเขาติมตื่นแล้วกูเป็นคนตีตีกูแล้วมึงเอา
อีกตีนะเขากำลังเล่นอยู่บาดเอา
พกไว้ยักษ์มันจะนะมันได้กิน มีบ่ได้ผู้ละเท่าหาผู้ร้อยเท่าหาบาท ว่าแล้วว่า
นี่แหละ ใส่เสื้อยัง มาพี่เสื้อนี่ นี่นี่นี่
เอาเป็นผู้วางเอาเป็นผู้บ่
เลือก
เอาไปดำดู
เอานะ
เอาเท้าเอาดำ เจ้ารักก็ได้ก็พูดก็ ฮะ เอาลูกเอาลูก
เอาเรียกมา เอาแล้ว นี่เอาไก่กันนะ
พูดละพัน สี่1,100นั่นนี่พี่น้อง กสิกองประมาณนี้
แม่ แล้วกระดูกอยู่ในสบาย
แล้วน้องของมึง
ใจเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
ตอนนั้นแล้ว
ตอนนี้แหละ
บ่ทิพย์เอาตั้ง เอ้ยว่าตีนเหมือนดำตีนคนนี่เด้อ
โอ้ย
เออ
พูดละพัน
คิดว่าหักไม้สะดอกดำคือลึก
จะเอากับไผเนาะ
เอานี่เด้อดิ
จะช่องว่าค่ะ
วัดกับหมู่บ้าน
โอ้ยเจ้
วัดกับหมู่บ้าน
มึงกินมาละ
โคตรหลายขายพูดละพัน
150 ซะ
ฮะ
150
ได้
ยิบออกมาในกระดูก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ระวังไม่ได้โอกาส
ได้หรือเปล่า
เอาเจ๊มึงแล้วแหละ
หัว
มาหาจกยังจะได้
พี่น้องเอ้ยตอนนี้สุเพิ่นก็กำลังปั้นพูดกันว่าสั่น
โอ้ยอัน พวกกันอยู่เพื่อนเนาะว่า ที่แม่
ยืนบังมิตรภาพ
ก็ได้
เลี่ยงๆกันอยู่
ใช่พอเขาเห็นยาเพื่อนแบบนี้
เนอะ
ไปก้อยเจ๊ของผมไปจัดการเอง พ่อไปเราเปิดกล้องไอ้ก่อนอยู่ไป
มามึงจะเอาตัวไหนนะ กันมึงจะเอาตัวไหนกูจับให้
เออ
250ก็ได้ก็ได้
เสียงที่ตาเดียวแต่ซะ
จะให้กล้องหนึ่ง250
เอาซะ
อะไรกันเจ๊
บาดไม่หนังมันเลย
เออ
จะลงมาอยู่เหมือน
ไม่สบาย
กับสาวนอ
พอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าแล้วมึงอ่ะ
สบายดีพี่น้อง